สวัสดีครับ ผมผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดร.บรรณสิทธิ์ สิทธิบรรณกุล ปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ คณะสหเวชศาสตร์ สาขาวิชาวิทยาศาสตร์การกีฬา และการพัฒนากีฬา หลักสูตรการฝึกสอนกีฬา ผมจบการศึกษาปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์พละศึกษาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ปริญญาโทวิทยาศาสตร์การกีฬาจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒและปริญญาเอกวิทยาศาสตร์การกีฬาจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ครับสำหรับความเชี่ยวชาญของผมนั้น ผมเชี่ยวชาญเกี่ยวข้องกับการออกแบบการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ โดยประยุกต์ใช้นวัตกรรมต่างๆ ที่มีอยู่ในรอบๆตัวเราครับสำหรับในวันนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุ ซึ่งในปัจจุบันนี้เราเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างเต็มตัวแล้วนะครับ ดังนั้นการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนั้นเป็นสิ่งสำคัญมาก และมีนวัตกรรมมากมายที่อยู่รอบตัวเรานะครับ ทำไมเราจึงต้องใส่ใจเกี่ยวกับการออกกำลังกายในผู้สูงอายุนะครับ เพราะว่าการใช้ชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุในปัจจุบันนี้เต็มไปด้วยความเสี่ยงครับ เนื่องจากว่าร่างกายนั้นเริ่มเข้าสู่การเสื่อมสภาพนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกล้ามเนื้อ ข้อต่อและระบบประสาทสั่งการต่างๆนะครับทำให้ผู้สูงอายุนั้นเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ และเมื่อเกิดอุบัติเหตุนั้นก็จะเกิดความเสียหายที่รุนแรงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมองหรือกล้ามเนื้อต่างๆ แขนขาต่างๆ ก็จะได้รับผลกระทบที่รุนแรงครับ ในปัจจุบันมีนวัตกรรมมากมายให้เราเลือกใช้นะครับสำหรับผมเลือกใช้ตาราง 9 ช่อง ซึ่งเป็นนวัตกรรมที่พัฒนาโดยท่านศาสตราจารย์ ดร.เจริญกระบวนรัตน์นะครับ นวัตกรรมชิ้นนี้เหตุผลที่เลือกขึ้นมาก็คือว่าง่ายต่อการใช้งาน ตอบโจทย์ในการรักษาการทรงตัวให้กับผู้สูงอายุครับ ซึ่งของเดิมนั้นนะครับจะเป็นแผ่น พื้นนะครับตีตารางไว้ทั้งหมด 9 ช่องนะครับขนาด 90 x 90 เซนติเมตรนะครับแล้วก็จะมีตัวเลขกำกับ หรือในบางสถานที่อาจจะใช้ตัวอักษรเป็นตัวกำกับ ก็ไม่ใช่สาระสำคัญอะไรนะครับ เป็นเพียงแผนที่สำหรับการก้าวเดินสำหรับการฝึกซ้อม ซึ่งจะฝึกไปพร้อมๆกันสำหรับผู้สูงอายุนะครับ โดยการออกกำลังกายด้วยตาราง 9 ช่องนี้จะออกแบบการเคลื่อนไหวในหลายๆมิติ อย่างเช่น การเดินหน้าถอยหลัง การเคลื่อนที่ซ้ายไปขวา ขวาไปซ้ายนะครับ หรือการออกแบบในแนวเฉียงนะครับ ซึ่งสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับจะจำลองจากการใช้ชีวิตประจำวันของผู้สูงอายุ อย่างเช่น การเดินหน้าการถอยหลัง ซึ่งการประยุกต์ใช้ของเรานั้น เราก็จะมาวางสเต็ปการก้าวนะครับให้ลงล็อกคล้ายๆกับการเต้นแอโรบิกนะครับเพื่อให้ง่ายต่อการนำไปประยุกต์ประกอบดนตรีให้เกิดความเพลิดเพลินครับ ซึ่งจากการศึกษาการออกกำลังกายด้วยตาราง9ช่องนะครับเราพบว่า จะพัฒนาในส่วนของความสมดุลนะครับความสามารถในการเคลื่อนไหวระบบประสาทสั่งการจะดีขึ้น นะครับและเมื่อเรามาประกอบกับดนตรีซึ่งเป็นพื้นถิ่นนะครับจากการวิจัยที่ผ่านมาทดลองใช้ในภูมิภาคอีสานนะครับชาวบ้านได้นำเพลง ของภาคอีสานซึ่งมีความสนุกสนานนำมาประกอบปรากฏว่าผู้สูงอายุที่มาร่วมกิจกรรมนั้นมีความสุขนะครับและมีแรงจูงใจในการมาออกกำลังกายมากขึ้นนะครับมีความสนุกสนานเพลิดเพลินในการออกกำลังกายส่งผลดีทั้งกายและใจครับ จากผลการวิจัยตาราง9ช่องนะครับพบว่าการฝึกด้วยตาราง9ช่องนั้นนะครับจะช่วยพัฒนาในเรื่องของการเคลื่อนไหวนะครับการทำงานประสานกันระหว่างระบบประสาทสั่งการทั้งหลายนะครับไม่ว่าจะเป็นการมองเห็นครับการเคลื่อนไหวมือและเท้านะครับและเรานำมาประยุกต์ใช้กับดนตรีพื้นถิ่นของภาคอีสานนะครับ ผลที่เกิดขึ้นก็คือนอกจากประชาชนที่มาออกกำลังกายแล้วผู้สูงอายุเกิดความเพลิดเพลินครับเกิดความสนุกสนานในการออกกำลังกายไปด้วยดังนั้นจึงเกิดการพัฒนาทั้งทางร่างกายและทางด้านจิตใจไปควบคู่กันไปครับ สุดท้ายนี้นะครับก็อยากจะเชิญชวนผู้สูงอายุทุกๆท่านนะครับ ลุกมาขยับ นะครับมาออกกำลังกายด้วยกัน นะครับเริ่มดูแลสุขภาพเราตั้งแต่วันนี้ในวันที่เรายังทำเองได้ นะครับเพื่อการใช้ชีวิตอย่างเป็นปกติสุขที่ยาวนานครับสวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง AHS THAMMASAT Channel ด้วยนะครับ